หนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลานิล กินแลงมื้อนี้แซ่บๆโลด เรียบแล้วมักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมากินนำกันครับหนึ่งปลานิลแซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง สับเรียบร้อยพี่น้องนี่ หนึ่งปลา อันนี้ถั่ว อันนั้นน้ำพริก แซ่บๆมามามากินข้าวแลงนำกันครับ ได้การแซ่บๆนำกันมื้อนี้ หนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลานิล กินแลงมื้อนี้แซ่บๆโลด เรียบแล้วมักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมากินนำกันครับหนึ่งปลานิลแซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง สับเรียบร้อยพี่น้องนี่ หนึ่งปลา อันนี้ถั่ว อันนั้นน้ำพริก แซ่บๆมามามากินข้าวแลงนำกันครับ ได้การแซ่บๆนำกันมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพและฮักแพง เอฟ ซี สุขุมสนนะครับ สมองสบอนต่างประเทศในประเทศพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ยามมาแลงพี่น้องมามากินข้าวหนึ่งปลา นึ่งปลานิลแซ่บๆนึ่งปลานิลอร่อยอร่อยนะครับ กินกับหลานไส้มามามา โอ้ยเขาก็เป็นผงอัญญะอัญญะ จะเป็นหยังดอกเขาอะ เขามันเป็นอัน เขาอันนั้น เขาเก่าล่ะ แซ่บพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาแน่นะครับผม มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน อืม มันไปอืม อืม บ่อุ่นเมื่อไหร่เลยเขาเนาะฮะ ต้องอุ่นน้ำแล้ว บ่เหนียวเลย
แยกหัวออกมาให้นะ
ฮะ
เอาหัวออกมาให้นะ
อยากหัวมัน
อืม
อืม คนนี่ยังมักหัวแต่เก่าคือบ่กินหัววะ บัดนาก่อนเด้อได้ปลารสแล้วมาสิเอาหัวให้มัน
บ่หัวปลานิ่นหรอมา
หัวปลารสแล้วบ่มักบ่หัวปลารส
บ่จัก
เอ้าตัวน้อยๆหัวแหลมๆ เดี๋ยวคมแล้วมันมีความ ผมความบึ้บอะ อืม ครับ อืม หนึ่งปลานิ่น นึ่งปลานิลกินข้าวแรง ไปตลาดมาเนี่ย เลยไปเอาปลานิลมา ก็อยากว่าจะเผา ตัวมันบ่ใหญ่ ได้มันหนึ่งเอา มันแซ่บด้วย อยากจะแพ้บ่มี ผู้หุ่นแล้วมี เรื่องยัง แซ่บบ่ฮะ
ครับ
เอาให้ มันไม่เจ็บท้อง กินหมาไม่เจ็บท้อง แต่เกากินจาน จบ อยากคุณตาว่าจะต้ม ไปไปซื้อมา หนึ่งเอาดีกว่า เขาผัดการดังไฟ หนึ่งดีกว่ามั้ย แซ่บๆเลย หนึ่งใช้ตะไคร้ เอาให้ลูก ไปขนาดเลย มาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกลต่างประเทศในประเทศ นะครับผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานมากินข้าวน้ำกันกินข้าวแลงนำกันครับหนึ่งปลา หนึ่งปลานิ่นพี่น้อง หนึ่งกินแบบง่ายๆ แซ่บๆน้ำกัน มากินข้าวแลงกับพระเอกหน่อยมึง มากินหนึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งปลานิ่นกับพระเอกหน่อยย่ำมันแรง จำแจวพริกดิบ อืม เปื่อยพอดีเลย สุดยอดดี โดนๆที่ยังได้กิน นานๆที่ยังได้กินพี่น้อง ตอนนี้ บ่ออกไปตลาดก็บ่ได้กิน อืม มาหัวจะมืดเนาะหัวเนาะ เผาเลยพี่น้อง มากินหัว มีแต่คนเฒ่ามากินหัว อืม แซ่บ บีมันคุณตาเอาออกแล้วบี เดี๋ยวจะใส่มันแหละ ขี่ป้า ป้ากาฬสินธุ์บ้าน ป้าหมดหัวอาหาร ขี่ขม ป้าบะ อืม อืมอืมไปเรื่อย มันหัวหนึ่ง มาหัวหนึ่งไปซับ อืมว่าฮะ แซ่บพี่น้อง อร่อยอร่อยเลย สำหรับนึ่งปลานิล หนึ่งนัวเลย สุดยอดแซ่บน้อง เบิดเข่าติ๊บหนึ่ง แซ่บไปเลยเบิดเข่าติ๊บหนึ่งเลย อืม อืม ครับพี่น้อง อืม คำใช่ ความยัง อืม อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดความแซ่บความนัวกันหนึ่งประเด็นนี่แหละครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ไปซะก่อน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบันโพนคนมุกดาหารอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับจากไหนจากไหนกับฝากดูแลกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าเฝ้าทีมเฝ้าฟ้า นะครับอย่าสุไลลืมถิ่มพักกระเดาต้นเก่าอย่าสุลาเผาเสือไปย่อผู้อื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บวิจัยกินนัวร่ำรวยกันสกุลสกุลยาเจ็บยาจน อ่ะคลิปหน้าพบกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ